ส่วนบทเห่เรือที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินโดยกระบวนพยุหยาตราในวันนี้เป็นบทประพันธ์ของนาวาโททองย้อยแสงสินชัยค่ะผู้ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดบทเห่เรือที่ทางกองทัพเรือจัดขึ้นมีทั้งหมดห้าบทด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่งคือบทชมเรือกระบวนบทที่สองคือบุญกฐินกาบเหเรือบทที่สามคือชมเมืองกาบเหเรือบทที่สี่คือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าและกาบเหเรือบทที่ห้าคือสรรเสริญพระบารมีค่ะ และสำหรับเจ้าหน้าที่ ที่จะทำหน้าที่เหเรือนั้นนะคะก็คือนาวาเอกมงคลแสงสว่างค่ะ
สำหรับต้นเสียงผู้เป็น ผู้เป็นต้นเสียงเห่เรือนั้นนะครับจะมีธรรมเนียมที่อยู่ประจำในเรือพระที่นั่งที่เป็นเรือพระที่นั่งทรงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีการร้องรับโดยพลพายในเรือลำอื่นๆด้วยนะครับมีข้อยกเว้นอยู่ส่วนเดียวครับว่าพลพายในเรือพระที่นั่งที่เป็นเรือพระที่นั่งทรงที่อยู่เบื้องหลังบัลลังก์กัญญาที่ประทับนั้นจะไม่ร้องรับเสียงเห่นั้นนะครับเพราะว่าถือกันว่าเสียงเห่นั้นจะข้ามกรายบริเวณที่ประทับเพราะฉะนั้นก็มีผู้ที่จะร้องรับในเรือพระที่นั่งแต่เฉพาะฝีพายตอนหน้าของบัลลังก์กัญญาเท่านั้น ในระหว่างที่ริ้วกระบวนยาตราไปตาม ชลวิถีของแม่น้ำเจ้าพระยานี้นะครับนอกจากเสียงเห่แล้วท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงดนตรีอีกหลายรายการด้วยกันนะครับมีเสียงแตรซึ่งเป็นเสียง บอกแตรสัญญาณเดินหน้าเป่าจากเรือลำต่างๆเป็นจังหวะเป็นช่วงตอนไปและนอกจากนั้นแล้วในริ้วกระบวนนี้เองนะครับสองลำหน้าสุดคือเรือทองกวานฟ้าและทองบ้าบิ่นนั้น จะมีวงปี่ชวากลองแขกลงประจำด้วยนะครับ วงปี่ชวากลองแขกนี้ก็คือวงดนตรีไทยนะครับที่มีเครื่องดนตรีประกอบด้วยปี่ฉิ่งแล้วก็กลองแขกเป็นวงดนตรีอย่างย่อนะครับวงหนึ่งมีเพียงแค่ห้าคนด้วยกันสำหรับวันนี้ทางกรมศิลปากรก็ได้จัดศิลปินลงประจำในเรือทองกวานฟ้าและทองบ้าบิ่นนะครับ เอ่อเป็นวงปี่ชวากลองแขกเหมือนกันทั้งสองลำครับเพลงที่บรรเลงนั้นก็จะเป็นเพลงสระหมาใหญ่เพลงโยนและเพลงแปลงเป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้มีข้อมูลที่ทางศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุณาค้นให้นะครับว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับในเรือพระที่นั่งแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเริ่มเคลื่อนกระบวนวงดนตรีทั้งสองที่อยู่ในเรือ ทองขวัญฟ้าทองบ้าบิ่นนั้นจะบรรเลงเพลงสระหมาใหญ่ ซึ่งแบ่งออกเป็น ช่วงตอนต่างๆสามช่วงด้วยกันนะครับเรียกว่าเป็นไม้ต่างๆเรียกว่าสามไม้นะครับ คือเพลงต้นสรมา โยนนะครับนั่นเป็นช่วงแรกช่วงที่สองเรียกไม้โปรยโยน ช่วงที่สามเรียกไม้แดกแล้วก็โยนนะครับเมื่อบรรเลงครบสามไม้แล้วก็ออกมาบรรเลงเพลงโยนอีกครั้งหนึ่งวนกลับไปกลับมาครับระหว่างเพลงสรมาแล้วก็เพลงโยนเมื่อถึงท่าเรือใกล้จะเทียบท่านั้นจะเปลี่ยนไปสู่เพลงที่สามคือบรรเลงเพลงแปลงนะครับตกลงว่าเพลงที่เราได้ยินประกอบนั้นนอกจากเสียงเฮเสียงแตรสัญญาณเดินหน้าแล้วก็จะมีวงปีชวากลองแขกบรรเลงเพลงสรมาและเพลงโยนสลับกันไปตลอดเมื่อใกล้จะถึงท่าแล้วก็จะเปลี่ยนเพลงเป็นเพลงแปลงนะครับนี่ก็เป็นเสียงที่เราจะได้ยินเมื่อเราเริ่มกระบวนพยุหยาตราครับ ระเบียบปฏิบัติที่ถือกันในริ้วกระบวนเรือพยุหยาตราชลมารคนั้นนอกจากเรื่องการขานรับ บทเห่ที่ข้ามบัลลังก์กัญญาที่ประทับไม่ได้แล้วเนี่ยครับยังมีเบ็ดเตล็ดอีกหลายรายการที่น่ารู้น่าสนใจนะครับซึ่งเรามีข้อมูลที่คุณเบญจพรจะเรียนให้ทราบครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะการจัดกระบวนเรือพระราชพิธีในพระราชพิธี พยุหยาตราทางชลมารคนั้นนะคะกล่าวได้ว่ายังมีระเบียบพิธีหรือระเบียบ พระราชพิธีที่ถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันที่เราควรจะทราบดังนี้นะคะคือเรือในกระบวนที่ติดอาวุธได้มีแต่เฉพาะเรือรูปสัตว์เท่านั้น เรือพระราชพิธีลำใดที่ไม่มีผ้าคลุมหลังคาและไม่มีผ้าหน้าจั่วเช่นเรือกลองในหรือเรือกลองนอกเรือแซงเรือตำรวจเรือพวกนี้จะใช้หลังคากระแซงเปียะนะคะ แล้วก็เรือพระราชพิธีลำใดทอดบัลลังก์กัญญาแล้วก็จะทอดบุษบกและจะพระราชทาน
พระราชยานกงครับ
พระราชยานกงนะคะไม่ได้ค่ะแล้วก็พลฝีพายในเรือพระที่นั่งทรงเรือพระที่นั่งรองและเรือทรงผ้าไตรทั้งสามลำนี้หากกรมพระราชวังสั่งให้ราชการแต่งกายเต็มยศหรือเครื่องยศ หรือเครื่องยศนะคะขออภัยค่ะรับเสด็จก็ต้องแต่งกายเต็มยศอย่างพลฝีพายคือใช้พายเงินพายทองหากแต่งกายปกติก็จะแต่งกายดำนะคะสวมหมวกกลีบลำดวนใช้พายทาน้ำมันค่ะและท่าพายเรือนั้นก็แบ่งไว้เป็นสามท่านะคะคือพายแบบธรรมดาพายกระเดียดและพายท่านกบินค่ะ สำหรับท่าพายท่านกบินนี้จะจะพายสำหรับเรือพระที่นั่งซึ่งจะต้องพายท่านกบินเสมอนะคะเวลาจะเปลี่ยนท่าพายต้องขอพระบรมราชานุญาตค่ะ สำหรับการเห่ในกระบวนพยุหยาตราใหญ่ต้นบทเห่ในเรือพระที่นั่งกระบวนพยุหยาตราน้อยและกระบวนรายใหญ่กระบวนรายเล็กต้นกระบวนราบเล็กนะคะต้นบทเห่เห่ในเรือทรงผ้าไตรค่ะ การเห่ก็ดีนะคะการขานยาวก็ดีฝีพายจะรับข้ามที่ประทับไม่ได้เช่นเห่และขานยาวตอนหัวเรือฝีพายตอนหัวเรือรับ ฝีพายตอนท้ายเรือรับไม่ได้ค่ะถือกันว่าเสียงข้ามพระเจ้าอยู่หัวนะคะ การเสด็จกลับถ้าพระอาทิตย์อัสดงแล้วต้องโห่สามลาเสียก่อนจึงออกเรือพระที่นั่งได้และการใช้โคมไฟห้ามใช้ในเรือพระที่นั่งเรือรูปสัตว์ให้ใช้โคมเพชรเรืออื่นๆนั้นใช้โคมบัวค่ะ
ครับนั่นก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับธรรมเนียมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนพยุหยาตราชลมารคนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับประวัติศาสตร์คงจะต้องบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นวันที่มีพระราชพิธีสำคัญของบ้านเมืองนะครับ ตามชลวิถีที่เรือพระที่นั่งจะผ่านไปนั้นก็มีการประดับประดาตกแต่งตลอดเส้นทางนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่บริเวณสะพานพระปิ่นเกล้าซึ่งเป็นจุดตำบลสำคัญที่เรือพระที่นั่งทั้งกระบวนนะครับจะลอดสะพานพระปิ่นเกล้านั้นทางกรุงเทพมหานครโดยท่านปลัดกรุงเทพมหานครคณะทีมงานท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้จัดการประดับประดาตกแต่งด้วย พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับตลอดจนกระทั่งธงทิวแพรพันธุ์แล้วก็มีตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลทรงครองสิริสมบัติครบห้าสิบปีตลอดจนกระทั่งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ รูปเหรียญจำลองนะครับเหรียญพระมหาชนกประดับประดาตกแต่งอยู่ด้วยที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เราให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆนะครับการประดับประดาตกแต่งบริเวณด้านข้างของสะพานพระปิ่นเกล้าซึ่งประดับประดาตกแต่งด้วยพืชผักผลไม้ซึ่งเป็นงานฝีมือที่น่าชมและก็งดงามยิ่งนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพระราชพิธีในวันนี้ไปแล้วผมเชื่อว่ายังคงจะมีท่านผู้ชมอีกจำนวนมากครับที่ทยอยกันหมุนเวียนมาชมความงามของสะพานพระปิ่นเกล้าซึ่งทางกรุงเทพมหานครตั้งอกตั้งใจทำการประดับประดาตกแต่งอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับ อีกสักครู่หนึ่งคงนี่ได้เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับการประดับประดาตกแต่งด้านข้างของสะพานพระปิ่นเกล้าเป็นเหรียญพระมหาชนกซึ่งเป็นเหรียญคู่กันกับหนังสือพระราชนิพนธ์พระมหาชนกซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เพิ่งเผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครได้เชิญแบบจำลองเหรียญพระมหาชนกนั้นมาประดับประดาตกแต่งไว้ที่ตรงกลางของสะพานพระปิ่นเกล้าซึ่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่ง อนันตนาคราชเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์จะลอดผ่านสะพานในช่วงนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็มีการประดับประดาตกแต่งอื่นๆอีกงดงามครับส่วนทางด้านท่าวาสุกรีนะครับขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินถึงบริเวณท่าวาสุกรีแล้วครับ